ไฟในตัวของพี่โดยังร้อนแรงเหมือนเดิมครับโอ้โหล่าสุดกุนซือของทีมชาติโปรตุเกสอย่างโรเบโต มาร์ติเนสครับบอกว่าโรนัลโด CR7 เนี่ยตอนนี้อยากเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสถึงหลัก250 เกมเข้าไปเลยนะครับโอ้โหไม่ยอมแพ้ โรเบโต มาร์ติเนสกุนซือของทีมชาติโปรตุเกสบอกว่าคริสเตียโน โรนัลโด CR7 เคยบอกกับตนว่าอยากเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสแต่หลัก250 เกมแม้ว่าตอนนี้จะมีอายุเยอะแล้วก็ตามนะครับ ฉะนั้นของมาร์ติเนสกุนซือของโปรตุเกสครับเปิดเผยว่าคริสเตียโน โรนัลโดครับดาวยิงคนดังของอัลนาเซอร์เนี่ยอยากเล่นให้กับทัพฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสมากถึง250 นัดด้วยกัน ปัจจุบันโรนัลโดครับลงเล่นให้โปรตุเกสไปแล้ว205 เกมพร้อมกับทำไป128 ประตูแต่ว่ายังก็ตามครับตอนนี้เขามีอายุ38 ปีเข้าไปแล้วทำให้หลายคนเชื่อว่าอีกไม่นานโรนัลโดอาจจะต้องเลิกเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสในอนาคตอันใกล้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่นานมานี้ครับโรเบโต มาร์ติเนสเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับรายการของเฟรดริก รุงเบิร์กนะครับซึ่งช่วงหนึ่งเจ้าตัวบอกว่า ตอนที่ผมเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือของทีมชาติโปรตุเกสนะ โรนัลโดใกล้ที่จะลงเล่นให้ทีมชาติครบ200 นัดแล้วซึ่งมันไม่เคยมีใครที่ไหนทำได้แบบนั้นมาก่อนตอนนั้นผมคุยกับเขาว่าเฮ้ยโรนัลโดนายสนใจจะเล่นให้กับทีมชาติให้ถึง200 นัดหรือเปล่าแต่โรนัลโดบอกกับผมว่าผมอยากเล่นให้ถึง250 เกมไปเลยเขาบอกกับผมแบบนี้โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่โรเบโต มาร์ติเนสให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าพี่โดไฟในตัวยังร้อนแรงครับ อยากเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสให้ถึงหลัก250 เกมเอาไปยาวๆเลยตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว205 เกมครับอีก45 เกมครับโอ้โห จะทำได้ไหมนะครับ250 เกมในวัยกี่ปีไม่รู้แต่ตอนนี้พี่โดอายุปาไปแล้ว38แล้วนะครับโอ้โหนั่นแหละครับต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงช่วยกันมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่โรเบโต มาร์ติเนสกุนซือของทีมชาติโปรตุเกสออกมาให้สัมภาษณ์ถึงบทความนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไป5วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมโรนัลโด CR7 สุดแท้สุดจัดประหลัดบอกครับรอดูเลย